สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะเย็นนี้
ครอบครัวสตรีหีบ
มีไปรษณีย์มาส่งนะคะ
เดี๋ยวเขียนให้ใหม่ไม่น่าจะเขียนหรือยังครอบครัวสตรี
ของใครคะ อ๋อนี่ค่ะ
ลาวา
ได้จ่ายตังค์เหรอคะ
ไม่ได้จ่ายครับ
วางเลยค่ะ
ลาวาสตรี
ขอบคุณค่ะ ของส่งถึงแม่ดานะคะ
สนีวงศ์
ส่งแม่ดาขอบคุณค่ะ
มองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเราก็จะ
โอเคถูกทางเสร็จแล้วค่ะ
ไปแต่งตัวลำนะคะอุ้ยมาดูนะคะ
มองใกล้ๆเห็นหรือเปล่าครับพี่ชัยเห็นครับพี่พรชัยผมดูในรายชื่อในไลน์อยู่นะครับรายชื่อในไลน์ที่
เมี่ยง คำนะคะ เมี่ยงคำพอดีคำเลยนะคะหน่วยละ2 คำเนาะ
FC ส่งมานะครับ
โอ้อร่อยมากเลยนะคะ
ได้ถูกต้องแล้ว
ได้รับแล้วเนาะของถึงแล้ว FC บอกว่าน่าจะถึงแต่เมื่อวานนะคะแม่ดาก็รอนะคะเนาะ
ยิ้มให้กล้องครับคุณ ตอน
อันนี้คือต้นกันนะคะต้นกันที่เราจะไป
ด้วย
เอาทำไมคุณพี่ทำไมอ่ะ
ทอดถวาย พรุ่งนี้นะคะ
ให้มาเขียนซื้อ FC นี่นะ
นี่นะคะ
บ่ได้ให้มาล้ำเลยนี่นะ
มาดูนะคะคุณลุงตัดผมใหม่นะคะรอเลยนะคะ
ไหนมันก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คือพัฒนาจะไป
ลาบน
ทำบุญพรุ่งนี้นะคะ
ป้าม็อก
พรุ่งนี้เราจะไปถวายต้นกันที่วัดพระธาตุพนมนะคะวันนี้เราจะเร่งเขียนชื่อนะคะ
เห็นไหมครับป้าม็อก
วันนี้นะคะจะเขียน ให้หมดนะคะ FC ที่พิมพ์เข้ามานะคะ
ป้าม็อกเขียนอะไรแล้วครับ
เขียนเสร็จแล้ว
วิลาวันสีเดือนเขียนแล้วครับวิลาวันสีเดือน
ยังมีตอนเย็นต่ออีกนะคะตอนเย็นก็ยังมีต่ออีกค่ะ
ลงช่องนี่ให้เหลือแต่ช่องแอดไซเดอร์จ้าลุงพ่อสิไปแจ้งตัวรับแล้ว
ไปแล้วค่ะ นี่นะคะถ้า FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็
ทางช่องมนชัยเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยว
ติดต่อทางแอดมินเลยนะคะ
กดไลค์กดแชร์
ติดต่อทางแอดมินเลยนะคะ
ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ย รู้สึกไหนเหมิด
เอาไปล่ำแล้วก็ไม่เขียนต่อได้เด้อล่ะล่ำข้อเดียวนึงเนาะ
เอามายืมนี้ครับกล้องนะ
คนส่งของก็ตามหาลุงหว่างนะคะลุงหว่างก็ตามหาคนส่งของนะคะโน่นเขาไปรอที่บ้านแล้วเนาะ ของถึงลุงหว่างน้องตองนะคะ อ๋อของน้องตองต่างหากของลุงหว่างอีกต่างหากโอ้โห น้องตองดีใจมากเลย ได้คนละกล่องนะคะทั้งลุงหว่างทั้งน้องตอง มาเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็ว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  จำปาเอ้ย เข้าบ้านเถอะลูกปะ ปะเข้าบ้านเถอะ เร็ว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 มา เข้าบ้าน ดูน้องจำปาเนี่ย ไม่ยอมเข้าบ้านอยู่แต่ข้างนอก ไม่กินอาหารเลยดูเหมือนเหนื่อยๆชอบนอนกิ้งไปกิ้งมาตาลุกปะ
ล่ำไปเลยอีแล้ว
มาเปิดดู ชุดเขียวลูกชุดเขียว เขียวทั้งตัว เปิดดูนะคะว่าในกล่องคืออะไร อ๋อคือหอนแท้ คืออะไรเนาะ อ๋อเห็ดฟาง เห็ดฟาง3ก้อน นี่เม็ดบัว
โทรศัพท์เครื่องนึงนี่
โทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อน นี่กระเป๋าอันนี้เหมือนแบบนี้ นี่คืออะไรเนาะ อ๋อแจกัน โอ้โหแจกันสวยซะด้วย เอาใส่ตรง ศาลตายาย ใส่ศาลตายายด้วย
โทรศัพท์มันเบิ่งง่ายเลย
อะไรแม่ลืมมาขึ้นมาบ่ เก็บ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  ถึงแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้ถึงแล้วนะคะ คุณอะไรเนาะป้า คุณอะไรเนาะอ่านไม่ได้เลย อ่านชื่อ FC ไม่ได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับรีมา
ลุงก็เขียน
ราตรีนะครับ เขียนชื่อแล้วนะครับ ปิยนุช FC เขียนแล้วครับผม คุณดารินีเขียนแล้วประคองคำมาประคองคำมา
ตัดผมทรงใหม่หล่อเลยนะคะ
ทำได้ครับคุณปัทมา คนงามนะครับ
วันนี้มีงานรำนะคะ มีชาวบ้านด้วยนะคะ ชาวบ้านจะเป็นเขียวอ่อนนะคะ เขียวอ่อนกับเขียวเข้ม เขียวอ่อนกับเขียวแก่นะคะ สีกลมกลืนเข้ากับสวนหย่อมเลยทีเดียว นี่นะคะนางรำในชุดสีเขียวนะคะ
แอดมินครับแอดมิน
เข้ากันเลยนะคะ กับสวนนะคะ มีน้อย เอาดีดี ดีดี
เอาเต้นโชว์เอา
ไป
เมื่อกี้ตกใจไปแล้วรอบหนึ่ง
ไปเข็น ไปเข็นไป
ฮะ
เข็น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  เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามันหมุนหมุนเวียนเวียนหัว มันเวียนหัว
ทุกแล้วสิวินดิ
เออ
โอ้ยมีแต่อีหยังหนารถเพิ่นก็ได้ เอาเปิดเพลงทิมไว้ไปสายบาท
อย่าไหว้เสร็จแล้วนะคะ เต้นเร็ว เต้นเร็ว โอ้โห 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 ท่าบูท่าบู แม่ไม้มวยไทย โอ้โห
ละเพราะว่าขอนั่งเนื้อเสียน
สำหรับคลิปนี้นะ
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ